บทพิสูจน์ในเรื่องของแรงดึงดูดมีจริงหรือเปล่านะคะ กฎของแรงดึงดูดมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะ การส่งพลังงานส่งความคิดไปถึงใครมันมีอยู่จริงหรือเปล่า เรื่องนี้มีเรื่องที่พิสูจน์ มีเรื่องเล่าที่พี่อยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ แล้วบอกเลยว่าถ้าคุณเป็นคนที่กังขาในเรื่องของคิดอะไรได้อย่างนั้น คิดถึงสิ่งไหนสิ่งนั้นจะเกิด คลิปนี้คุณต้องฟังค่ะ ตอนแรกเนี่ยเราเป็นคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของคิดอะไรได้อย่างนั้น หรือว่า กฏแรงดึงดูดมีอยู่จริง พี่ไม่ไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้อยู่เลยนะคะ จนกระทั่งพอเราได้มาศึกษาแล้วเราย้อนกลับไปมอง ย้อนกลับไปมองอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันถึงทำให้เรารู้ว่า เออว่ะ เมื่อเราคิดสิ่งใดหรือว่าพูดสิ่งใด การพูดย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองในเรื่องใดสิ่งนั้นเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ยกตัวอย่างเคสแรกเลยนะ วันนี้พี่จะพูดถึงบทพิสูจน์ที่ที่พี่พิสูจน์มาตลอดชีวิตของพี่ ที่พอพี่เริ่มมาศึกษาแล้วย้อนมองกลับไปเนี่ย มันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มาพิสูจน์ยืนยันเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเข้าใจมันอย่างถ่องแท้มากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะ ประสบการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นจากตอนที่พอพี่มาเรียนมหาลัยที่ที่รามคำแหงนะคะ รามคำแหงเนี่ยทุกคนในสมัยสัก ย้อนกลับไปสักประมาณยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาการที่เราจะเรียนจบรามคำแหงได้เนี่ยต้องเป็น ต้องถือว่าค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะคะ เพราะว่าการเรียนรามเนี่ย มันไม่ได้ตำราเรียนมันไม่ได้ต่างจากมหาลัยทั่วไปเลยค่ะ แต่ว่าการเรียนรามเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องเอ่อรับผิดชอบกับชีวิตตัวเองนะคะ เพราะว่าหนึ่งคือไม่ได้ไม่ได้บังคับให้เข้าห้องเรียน สองไม่มีคะแนนเก็บ สามคือ อิสระเกินเบอร์นะคะ เอ่อมันทำให้หลายคนเรียนรามเนี่ยทำไมถึงมีเรื่องพอมาเรียนรามแล้วเรียนไม่จบ เพราะว่าหลายคนไม่ได้มีวินัยมากพอในการที่จะ เอาตัวเองขุนขุดตัวเองจนเรียนจบ ณ ตอนนั้นเนี่ยวันที่พี่ด้วยเหตุและผลที่พอพี่เรียนจบมัธยมเนี่ยพ่อพี่ก็เสีย มันทำให้พี่ไม่มีใครที่มานั่งส่งเราเรียนมหาลัยที่เป็นมหาลัยปิดหรือว่า มีค่าเทอมแพงๆได้ รามคำแหงเป็นทางออกเดียวสำหรับพี่นะตอนนั้นนะคะ เพราะว่าค่าเทอมมันค่าหน่วยกิตแต่ละเทอมเนี่ยแค่แปดร้อยกว่าบาท เจ็ดร้อยแปดร้อยบาท แล้วแต่กำลังที่เราสามารถลงเรียนได้นะคะ ก็ ทำให้พี่เนี่ยตัดสินใจมาเรียนราม ซึ่งตอนที่เรียนรามเนี่ย พอยต์ของพี่ก็คือว่า พี่เป็นเด็กเกเรมากนะคะ เป็นเด็กหลังห้อง เกรดเฉลี่ยตั้งแต่ม สี่ถึงม หกเนี่ยก็คือหนึ่งจุดตลอดเวลานะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดเจ็ด อยู่เท่านี้นะ ไม่เคย ไม่เคยเรียนดี ไม่ใช่เป็นเด็กเรียนดี ไม่ได้เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียน แต่ด้วยความที่พอเรามาเรียนแล้ว แล้ว มาเรียนในวันที่พ่อเสีย แล้วประโยคที่พ่อเคยพูดกับเรา แล้วเราจำได้ก็คือว่า ด้วยความที่เราเป็นเด็กเกเรมากเนาะ พ่อเคยพูดว่า พ่อยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับตัวเราอะที่พ่อสามารถไปคุยโอ้อวดโอ้อวดเพื่อนของพ่อได้นะคะ มันเหมือนเรายังไม่ได้มีอะไรดีพอ ที่พ่อจะสามารถเอาไปบอกเล่าแข่งกับเพื่อนได้ เราก็เลยเอาประโยคนั้นมาเป็นแรงผลักดันว่า พ่ออยู่ข้างบน พ่อจะต้องมองมาแล้วพ่อจะต้องภูมิใจ เพราะว่าวันนี้ลูกพ่อจะเรียนรามจบภายในสามปี ฉันตั้งมั่นเลย ซึ่งเป็นวันที่พี่ตั้งเข็มวันที่พี่สมัครเรียนนะคะ พี่สมัครเรียนละคณะสื่อสารมวลชน แล้วก็พี่ ตั้งเป้าแล้วก็พูดกับตัวเองเลยว่า เราจะเรียนรามแค่สามปี เราจะไม่เรียนมากกว่านั้น แล้วตลอดระยะเวลาการเรียนมหาลัยของพี่เนี่ย ไม่ได้เหมือนเด็กทั่วไปนะคะ พี่ต้องทำงานส่งตัวเอง หนึ่งคือเราต้องใช้ทุกวัน เราต้องเดินทางไปทำงานทุกวันนะ เพราะตอนนั้นพี่ทำงานเป็นเด็กรายวันนะคะ ในการ มีจ็อบอะไรก็แล้วแต่เราจะไปทำงาน แลกกับค่าแรงวันละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท มันทำให้พี่ไม่สามารถมีเวลาที่จะไปเข้าห้องเรียนได้ แล้วพี่ก็ไม่ใช่เด็กรักเรียน เราก็ไม่เรียน เคยมีกรณีที่แบบทำงานตั้งแต่เช้า แล้วเขาบอกว่างานมันเร่ง อยากได้แรงงานตอนกลางคืน ซึ่งค่าแรงตอน ถ้าค่าแรง เก้าโมงถึงหกโมงเนี่ย สามร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำงาน อ่า สองทุ่มไปจนถึงตีสี่เนี่ย จะได้ค่าแรงแปด ห้าร้อยบาท เราก็ทำนะคะ ทั้งๆที่เป็นช่วงสอบ พี่ก็เรียนทำเลยตั้งแต่ เก้าโมงจนถึงตีสี่นะคะ แล้วก็ เช้านั่งรถไปเปลี่ยนชุดนักศึกษาไปสอบ ก็มีหนังสือไม่ได้อ่าน ซึ่งมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่เราก็ยังมีตั้งเข็มไว้เข็มเดิมของเราว่าเราเรียนรามแค่สามปี ในหัวของพี่เนี่ย mindset ของพี่คือ หลักสูตรที่ฉันเรียนคือสามปี ไม่ใช่สี่ปี คนอื่นเขาตั้ง ตั้งเป้าว่าหลัก หลักสูตรของมหาลัยของเราคือสี่ปีค่ะ คือมันเหมือนพอเราตั้งเข็มไว้แล้วอะ กลายเป็นว่าเรา เราจัดสรรของเราอะ ให้ได้แค่สามปี เพราะว่าหลักสูตรนี้ฉันเรียนแค่สามปีเท่านั้น ฉันไม่เรียนสี่ปี มันบอกตัวเองอย่างเงี้ย ย้ำๆ ย้ำๆ ซ้ำๆทุกวัน ปรากฏว่า เทอมสุดท้ายของปีที่สาม พี่เก็บตัวสุดท้ายจบ และพี่เรียนจบแค่สามปี ถ้าจะนับเอาจริงๆก็คือสองปีครึ่ง เพราะมันมีหนึ่งเทอมที่พี่ลงแปดตัว พี่ตกแปดตัว ก็คือ ก็คือล้างบอร์ดนะ ล้างบอร์ด นั่นแหละ เราก็เลยมีความรู้สึกว่า อ๋อ นี่ไง คำว่าพอเราตั้ง ตั้งเข็มว่าเราเชื่อว่าเราจะจบสามปี เราจบสามปีจริงๆ มันแค่ มันคือความเชื่อ แล้ว แล้วพี่กลับไปย้อนถึงใจของพี่ตอนนั้นเลยว่า มันเป็นใจแบบไหน พอพี่เรียนจบเนี่ย พี่ตั้งเลยว่า ฉันจะต้องทำงานทีวีเท่านั้น ฉันต้องทำงานทีวีเท่านั้น แล้วมันทำให้เราอะ ได้ทำงานทีวีจริงๆนะคะ พอเป้าหมายเราชัดเจน เราจะมีเส้นทางของเราแหละว่าเราจะไปยังไง แล้วเราจะดึงเส้นทางนั้นเข้ามาในชีวิตเราเอง เสร็จ ปรากฏว่า เราก็ลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปนะคะ ย้อนกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือ เมื่อตอนที่เราเริ่มปฏิบัติธรรมแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเรา เราไม่ได้รู้เรื่องการส่งพลังจิตหรืออะไรเลยนะคะ วันหนึ่งเนี่ยเราไปปฏิบัติธรรม กับเพื่อนนะคะ ที่ต่างจังหวัด ระหว่างที่นั่งสมาธิอยู่นั้นมันเป็นวันเกิดของเพื่อนที่ ที่เข้าปฏิบัติธรรมร่วมกัน และเพื่อนคนนี้มีบุญคุณกับเรามาก คือเขาเป็นคนที่ดึงพาเราเข้าไปใน สายทางธรรมนะคะ ระหว่างที่นั่งสมาธิอยู่นั้นนะ เราก็นึก รอบนี้เราจะนั่งสมาธิให้เธอ ฉันจะนั่งสมาธิให้เธอ แล้วก็ฉันขอให้บุญที่ฉันนั่งสมาธิณขณะเนี้ย ส่งให้เธอมีความสุข หนุนให้เธอมีความสุข ฉันใช้บุญของฉันเป็นของขวัญให้เธอ เพราะว่าฉันไม่มีอะไรตอบแทนชีวิตเธอ ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอหลังจากออกจากสมาธิปุ๊บ เพื่อนคนนี้เดินมาถามว่า ช่วงเวลาที่เราปฏิบัติธรรมเธอเรียกฉันหรือเปล่า เราบอกไม่ได้เรียก นั่นแหละมันคือว่าขณะที่เรานั่งสมาธิ เราเรียกชื่อเขาในการภาวนา แล้วเราบอกเขาทุกอย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้ บอกเขาในการในช่วงที่เรานั่งปฏิบัติธรรม มันก็เลยทำให้พี่ เอ๊ะ อ๋อ มันส่งกันได้นี่หว่า มันส่งพลังจิตได้ นี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า เมื่อเราคิดถึงใครสักคนมากๆ เขารับรู้ได้ เมื่อเราต้องการอะไรแล้วเราพูดกับใครในจิตที่มันนิ่งมากๆ คนนั้นเขารับ รับรู้ได้ สื่อสารได้ มีอีก มีอีกกรณีหนึ่งก็คือว่ามีเพื่อนที่พี่อะแอบชอบเขาตอนนั้นนะคะ เป็นเพื่อนที่เราแอบชอบแล้วทุกครั้งที่เราคิดถึงเขามากๆ คิดถึงเขามากๆเนี่ย เขาจะฝันถึงเราตลอดเวลาต่อกัน สองสาม วันนะคะ หรือเราจะโทรหาเขา เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบพลังงานของเรามันถูกส่งไปเรื่อยๆนะคะ อีกบทพิสูจน์หนึ่งก็คือว่าเมื่อตอนปีใหม่ล่าสุดเลย อันนี้คือเคสล่าสุดเลยนะคะ ก็คือ เอ่อ พี่สาวของพี่เป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสเบิกบานตลอดเวลา แล้วนางจะชอบพูดสนุกปาก แล้วเราจะ แต่นางจะมีความเคร่งเครียดในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วเราก็บอกว่าลองทำใจให้สบายดูดิ ลองทำใจให้สบายแล้วก็พูดว่าตัวเองจะได้รับสิ่งนั้น ก็พูดแค่นี้ เราเล่นงานปีใหม่กันนะ แล้วก็จับฉลากของขวัญ นางก็เป็นพิธีกรแล้วนางก็ อ๋อ ของขวัญชิ้นนี้ ฉันคิดว่ามันต้องเป็นของลูกฉันแน่เลย อะไรเงี้ย ปรากฏว่าลูกนางได้ของขวัญชิ้นนั้นจริงๆ แล้วนางมีลูกสองคนเนาะ ของขวัญชิ้นที่สองเป็นผ้ากันเปื้อน แล้วนางอยากได้นะ บอกว่า ผ้ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อน อันนี้แม่อยากได้นะ เอ่อ เขาให้ออกมาเป็นชื่อลูกเขา ปรากฏว่าเป็นชื่อลูกเขาจริงๆ พี่ก็บอกว่าเห็นไหม นี่คือที่บอกไงว่า ถ้าเราเรียกหาสิ่งใดด้วยใจที่เบิกบาน เราต้องได้มาสิ่งนั้นแน่นอน นางก็เลยเอาคำ คำ ความ ความ คำพูดนี้ไปคิด วันหนึ่งนางจับฉลากที่บริษัทนะคะ แล้วก็นางนึกได้ถึงคำพูดที่เราเคยเล่าให้นางฟัง แล้วนางก็ตั้งมั่นเลยว่า นางอยากได้เตาแก๊ส นางก็เป็นพิธีกรเหมือนเดิม แล้วนางก็บอกว่า ฉันจะเอาเตาแก๊ส แล้ววาจานางศักดิ์สิทธิ์มาก นางได้เตาแก๊สอย่างที่นางอยากได้ เออ นางก็เลยมานั่งคิดว่า เออ มัน มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เราก็เลยบอกว่า ใช่ แล้วลอง ลองสำรวจดูว่าช่วงที่เรียกหาสิ่งนั้นน่ะ เรียกหาด้วยใจแบบไหน ถ้าแล้วเรียกหาเงินที่เราอยากได้ด้วยใจแบบนั้น เรียกหาความมั่งคั่งที่เราอยากได้ด้วยใจแบบนั้น มันจะได้ อย่าเรียกหาเงินด้วยใจที่มันขาดแคลน อย่าเรียกหาเงินด้วยใจที่มีความรู้สึกว่ามันเป็นหนี้แล้วมันต้องรีบหาเงินใช้ เพราะนั่นคือการเรียกหาเงินด้วยใจที่ขาดแคลน มันจะไม่มีทางมาถึงเรา ต้องเรียกหาด้วยใจที่เชื่อว่ามันเป็นของฉันอยู่แล้วแน่นอน นี่ก็เลยเป็นบทพิสูจน์ที่พี่อยากเล่า พี่เล่าถึงบทพิสูจน์ก่อน เพื่อที่จะได้เข้าใจว่าทำไมเวลาที่เราพูดถึงว่ากฎของแรงดึงดูด มันดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้ กฎของ manifest มันสามารถ manifest สิ่งที่เราต้องการได้ มันมีอีกเคสหนึ่งที่พี่มันทำให้มันเป็นข้อการันตีที่ทำให้พี่เชื่อเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือว่ามันมีครั้งหนึ่งนะที่พี่ train อยู่ที่โรงแรมนะคะ ที่โรงแรมที่ดูไบเขาก็จะมีความอยาก train พนักงานให้เชื่อในเรื่องของ law of attaction นี่แหละ หรือว่าเรื่องของการสร้าง energy ที่เป็น positive energy เขาพูดว่าให้ทุกคนคิดตัวเลขในใจหนึ่งตัวเลขนะคะ ตอนนั้นเขาบอกพี่ให้คิดตัวเลขในใจหนึ่งตัวเลข แล้วเมื่อคิดในใจเสร็จ ให้กำ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่เขาจะให้เนี่ย แล้วระหว่างกำเนี่ยให้คิดตัวเลขในใจนั้น เขาบอกงี้นะ แล้วพี่เนี่ยคิดเลขในใจไว้ว่าเป็น สิบเอ็ด เลข สิบเอ็ด แล้วเราระหว่างที่เรายื่นมือไปกำเนี่ย เราคิดว่าเป็นเลข สิบเอ็ด แล้วเราก็กำแล้วเราก็ออกมา ก็วางไว้บนโต๊ะ ยังไม่ได้นับ พอหลังจากที่กำเสร็จวางเสร็จทุกคนกำ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ออกมาหมด แล้วเขาบอกว่านับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของเราดูซิ เป็นเลขที่เราต้องการไหม ปรากฏว่า เอ็ม แอนด์ เอ็ม ของพี่เป็นจำนวนเดียวกันกับที่พี่กำออกมา ระหว่างกำฉันไม่ได้นับนะจ๊ะ ฉันแค่ยื่นมือไปกำปุ๊บ เหมือนล้วงไหอะ นึกออกไหม นั่นแหละ เขาก็เลยว่านี่แหละคือความศักดิ์สิทธิ์ของจิตใจเรา เมื่อเราคิดสิ่งใดเราได้สิ่งนั้น พลังงานที่เราคิดจะทำให้เราได้สิ่งนั้น เราคิดถึงเรื่องร้ายๆ เราจะได้สิ่งนั้น เราคิดถึงเรื่องดีๆ เราจะได้สิ่งนั้น เราคิดถึงสิ่งต่างๆ ด้วยพลังงานไหน เราจะได้สิ่งนั้นกลับ สิ่งที่ตอบกลับมาตามระดับพลังงานที่เราคิด เช่น เราคิดถึงเราอยากได้เงินด้วยพลังงานที่ขาดแคลน เราจะยิ่งได้หนี้เพิ่ม แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงเงินด้วยใจที่มันฟู ด้วยใจที่มันรู้ว่าตัวเองมีแล้ว ด้วยใจที่มันรู้ว่าตัวเองมั่นคงแล้ว เราจะยิ่งได้เงินเข้ามา เราคิดถึงความรักที่เรารู้สึกโหยหา เรารู้สึกขาดแคลน เราจะยิ่งหาความรักไม่เจอ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดต้องการความรักด้วยใจที่รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นที่รัก เชื่อมั่นอยู่แล้วว่าเราเป็นที่รัก เราจะเจอมัน นี่คือกฎของการปฏิบัติในเรื่องของ law of attaction ในเรื่องของการดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา ในเรื่องที่เราสามารถเนรมิตทุกอย่างได้ มันคือการจัดการใจของเรา ให้มันเป็นก้อนเป็นกลุ่ม ให้มัน ให้มันอยู่ในเลเวลระดับที่มันสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราได้ พอเรารู้กฎแบบนี้เราลองมาทำ list ดูสิว่าชีวิตเรามันต้องการอะไร เรารู้หรือเปล่าว่าเราต้องการอะไรในชีวิต กฎข้อแรกของการ manifest ก็คือว่าเราต้องเคลียร์ให้ชัดว่าเราต้องการอะไรในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เคลียร์มันให้ชัด เราต้องการคนรักแบบไหน เคลียร์มันให้ชัด เราต้องการมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เคลียร์มันให้ชัด เราต้องการมีเงินในบัญชีแบบไหน เคลียร์มันให้ชัด รู้ให้ชัดว่าตัวเองต้องการอะไร ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราจะไปสนามบิน เราจะรู้ว่าเราจะเดินทางแบบไหนถึงจะไปถึงสนามบิน แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะไปที่ไหน เราจะขับรถไปเรื่อยๆ นี่เป็นเทคนิค หลังจากที่เราเขียนสิ่งที่เราต้องการ เขาบอกว่าให้ลองเขียนแบบที่ไม่มี limit ไม่มีเพดาน ไม่มี condition ใดๆทั้งนั้น อย่างเช่น ฉันอยากมีรายได้เดือนละแสน การใส่ condition ให้ตัวเองก็คือ ฉันอยากมีรายได้เดือนละแสน แต่ว่าฉันจะมีได้หรือเปล่า ลองคิดดูสิว่าเงินที่เราต้องการจริงๆ รายได้ต้อง รายได้ที่เราต้องการจริงๆ คือเลขที่เท่าไหร่ เขียนไปเลย โดยที่ไม่มีเพดาน ถ้าวันนี้ลองคิดแบบ ถ้าวันนี้คุณมีมนต์วิเศษ หรือว่ามี magic ที่เมื่อคุณตื่นเช้ามา คุณพูดอะไรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หมด เกิดขึ้นจริงหมด ไม่มีข้อแม้เลย คุณต้องการอะไรในชีวิต เขียนมันออกมา แล้วคิดเห็นสิ่งนั้นย้ำๆซ้ำๆทุกวันด้วยใจที่เป็นสุข ด้วยพลังงานที่สูง พลังงานที่เป็น high level ด้วยพลังงานของความมั่งคั่ง มั่นคง เหลือเฟือ ไม่ใช่พลังงานของความขาดแคลน นั่นแหละมันจะทำให้คุณสามารถดึงดูดสิ่งที่คุณต้องการเข้ามาในชีวิตได้ แล้วระหว่างวันระหว่างที่เราใช้ชีวิตอยู่ ให้รู้สึกขอบคุณ ให้รู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เข้ามาในในชีวิตเราเสมอ มองเห็นสิ่งดีงามที่เข้ามาในชีวิตเราเสมอ มองเห็นพลังบวก คิดบวก พยายามรักษาใจให้มันอยู่ในดินแดนบวก มันจะช่วยให้นี่คือระดับพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ นี่คือระดับพลังงานที่จะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิตของเราได้ แล้วก็ห้ามเตะตัดขาตัวเองเด็ดขาด อย่างเช่น เคยเห็นไหมที่แบบว่าโอ๊ยอยากถูกลอตเตอรี่จัง แต่ว่าเราคงไม่ถูกหรอก ไอ้คำว่าแต่ว่านี่แหละคือการเตะตัดขาตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีประโยคซ้ำๆประโยคที่แต่ว่าอะไรบ่อยๆเนี่ยต้องพยายามหยุดนะคะ รู้ตัวเองให้ทัน แล้วก็หยุดนิสัยนี้ทันทีนะคะ เอ่อ แล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าพูดกับตัวเองดีๆ ชมตัวเอง พูดว่า เอ่อ มองเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่เราต้องการถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เห็นค่าตัวเอง ไม่รักตัวเอง ไม่เห็นอะไรดีในตัวเองเลย เราจะรู้สึกเลยว่าเราไม่มีค่าที่จะได้ คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่เราต้องการหรอก แล้วก็ที่สำคัญจงอย่าลังเลสงสัย ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหม มันจะเป็นไปได้หรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่เป็นเทคนิคนะคะที่ที่เกิดขึ้น มันมีบทพิสูจน์หลายพิสูจน์มากเลยที่มาทำให้พี่เชื่อว่าไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันมีจริง มันมีอยู่จริง เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มาพิสูจน์เรา มันคือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เป็นสัญญาณที่จักรวาลบอกว่า เชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะว่าถ้าเธอทำมันอย่างเข้มแข็ง ถ้าเธอทำมันอย่างถูกต้อง สิ่งที่เธอต้องการมันมาแน่นอน เพราะไอ้แค่เล็กๆน้อยๆที่มันเป็นสัญญาณที่ฉันส่งมาให้เธอเห็นเนี่ยว่ามันคือบทพิสูจน์อะ เธอควรจะได้สติ แล้วฝึกมันให้อย่างต่อเนื่อง แล้วไม่นานสิ่งที่เธอร้องขอสิ่งที่เธอต้องการในชีวิต มันจะเข้ามาในชีวิตของเธอเอง ก็เป็นอีกหนึ่งคอนเทนต์ฝากไว้นะคะ ใครที่อยากกำลังฝึกเรื่อง law of attaction กำลังฝึกเรื่องของ manifest ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันมีบทพิสูจน์ แล้วลองเช็คดูสิว่าบทพิสูจน์ในชีวิตเรามีอะไรบ้าง แล้วเราจะได้เข้าใจมันว่า เฮ้ย เรื่องอย่างนี้มันมีจริง มันเกิดขึ้นจริง เราแค่ต้องเชื่อเท่านั้นเอง